นก
ครับวันนี้
อันนี้กินไม่ได้
ให้อาหารนะครับนกกระจอกเทศครับดูครับ แหล่งที่มานะครับ JT ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับ ใครสนใจนะครับ JT ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์เลยครับผม อันนี้สองเดือนกว่านะครับยังไม่ถึงสามเดือน กินง่ายครับเลี้ยงง่าย ผักบุ้งครับโน่น เอาแล้วหัวอาหาร
อาหารหมูหัวอาหารหมูที่เขาเรียกอาหารหมูนะ
นะครับดูครับ ไม่กินในนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันทำหล่นนะพี่วิทย์นะ
ผมทำมัน เองอ่ะ
เดี๋ยวขี้เนี่ยต้องเก็บนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อโรคในกระเพาะมันเนี่ย
โธ่จะคนจะกินกระมังก่อนก็ไม่ได้
เริ่มขาวแล้วขี้ก็ได้
ก็กินอย่างเงี้ยเหรอ
อืมชอบอย่างนี้แหละ ตีนใหญ่ใหญ่นะมัน
พอสมควรแล้วรู้
อืม ให้ดูสิ หัวใจมึงใหญ่มาก
เดี๋ยวเหยียบอีกอะ
เหยียบงั้นเนี่ยก็ กินเสร็จแล้วก็มานั่งตักโอ้โหบอกไม่ไหวอะเดินไม่ได้สองวันอะ
มา
ก็เส้นหนูพลิกไปเลยอะ
หาผักบุ้งอ่ะ
ไม่หนูนั่งนี่เลยมานั่งตักหนูอะ
อ๋อ
แล้วก็เอาเอาเอาคอพาดแล้วก็หลับคอก็คออย่าง
โอ
เจทีฟาร์มจังหวัด้สุรินทร์นะครับใครสนใจครับนี่ลูกนกกระจอกเทศ
เออ โอ้แล้วถ้าพี่เห็นพี่บอกว่าหนูเลี้ยงลูกอะ
ตอนนั้นเอามาตัวเท่าโอ้ย
เท่ากำปั้น
เล็กเล็กกว่าหม้อลูกนั้นครับ
นั่นหมอน่ะ
อายุหนึ่งเดือนเล็กกว่าลูกหม้อลูกนั้นนะครับ
ถ้าพี่เห็นนะพี่จะบอก
แต่ดูตอนนี้ครับสองเดือนกว่า
พี่จะบอกว่าหนูเลี้ยงลูกอะ
นี่นะครับ เลี้ยงง่ายๆครับ กินง่ายแต่ก็ต้องดูแลนะครับใส่ใจน้ำล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำก็ต้อง
ไปดูน้ำมาให้หน่อยไป